ตอนที่หนึ่งร้อยสอง เฮ้อ ช่างมันเถอะ แกล้งทำเป็นน่าสงสารก็เหรอ ดูท่าจะสูญเปล่า เกลี้ยกล่อมอีโน่ไม่ได้เลย คงต้องใช้แผนการทุกกาย ใช้ประโยชน์จากยาลี่หลอกให้อีโน่ออกมา เออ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  หน่อย ไอหมาป่าจอมหน้าเกลียดแป๊บเดียวก็เก็บหางเสียแล้วช่างไม่มีความจริงใจเอาเสียเลย เดี๋ยวยังคิดให้ข้าออกไปพบอีกเหรอ ออสติน ไอ้บ้านี่ แสดงละครได้สุดยอด คงจะแกล้งทำเป็นว่าน่าสงสารเพื่อล่อให้ข้าออกไปสินะ ฮึฝันไปเถอะ ข้าไม่ออกมาเจอเจ้าง่ายๆหรอก ถึงจะได้เห็นหางก็ไม่มีทางหลอกได้ ฮึฮ่าฮ่า ข้าก็บอกแล้วไง เจ้าก็ เออ ไปให้พ้น ฮะ ไอ้เจ้าแมลงน้อยตัวนั้นมาอีกแล้วเหรอ ฮึม นี่ก็ดึกมากแล้ว เจ้ายาลี่จะมาเมื่อไหร่กันนะ ข้ายังคาดหวังว่าจะอาศัยตัวเขาล่ออีโน่ออกมา แต่สรุปว่าไม่ได้เรื่องเอาเสียเลยจริงๆ แม้แต่การลงมือลอบสังหารก็ช้าขนาดนี้ ฮะ ลมยาสลบเหรอ ในที่สุดก็มาเสียที ของบ้าบอจิตจ่อยแบบนี้ ยาลี่ก็ยังเอามาใช้ คงคิดว่าของพวกนี้จะทำให้ข้าสลบได้ แต่มาแล้วก็ถือว่าดี ขอแค่สามารถหลอกอีโน่ออกมาได้ ข้าจะให้ความร่วมมือกับเจ้าก็ได้ <laughs> ยาลมสลบนี่เป็นผลิตภัณฑ์พิเศษของข้า แม้แต่หมาป่าก็ยังสลบออสตินเศษสบะแบบนั้น หรือจะทนได้ <laughs> นี่ก็น่าจะออกฤทธิ์แล้ว หืม ลมยาสลบออสตินคงจะไม่อ่อนหักขนาดที่ ให้ไอ้หมอนี่ทำให้สลบได้หรอกนะ เฮ้อ สลบไปแล้วจริงๆด้วย เฮ้ เสกสวะก็คือเสกสวะ ข้าไม่เชื่อว่าคนที่หลบอยู่เบื้องหลังเจ้าคนนั้นจะอยู่ปกป้องข้างกายเจ้าได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยไม่ต้องหลับไม่นอน เจ้าจงตายไปในความฝันเสียเถอะ เอ้ย อ้า เออ บ้าเอ้ย ใครกันวะที่แอบอยู่เบื้องหลังออสติน ดึกดื่นครึ่งคืน แล้วยัง ไม่ยอมนอนคอยปกป้องเจ้าแสงสวัสดิ์อย่างมันอยู่ได้ นี่มันบ้าหรือเปล่าวะ เออ ออสติน ไอ้งี่เง่าซื่อบื้อปัญญาอ่อน หากข้าไม่ออกโรงช่วยแล้วก็ เจ้าก็ยอมถูกไอ้มะเร็งน้อยตัวนี้ฆ่าเอาจริงๆเหรอ เขาไม่น่าจะถูกลมยาสลบคุณภาพต่ำแบบนั้นได้จริงๆหรอกมั้ง นี่มันโง่เกินไปแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวสิ มันทะแม่งทะแม่งอยู่นะ ฉากแบบนี้รู้สึกคุ้นๆ ตอนกลางวันก็เหมือนว่าออสตินหลอกให้ข้าลงมือแบบนี้เหมือนกัน หรือว่าเขาจะฉวยโอกาส เช่นนี้ ล่อข้าปรากฏตัวออกมา